ว่านางสาวฤดีวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อ่ะพร้อม
อ่าตอนนี้เรามาดูปืน sniper ยิงกระสุนเจลรัวนะครับ ผมใส่ถ่านใส่เรียบร้อยแล้ว สับสวิตช์มาทางนี้แล้วก็ยิงได้เลย อ่าแต่ก่อนอื่นผมต้องใส่กระสุนก่อน
เข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาซึ่งที่แท้นั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะตรวจสอบความคืบหน้าล่าสุดนะคะจากคุณปัญญานามกระโทกค่ะสวัสดีค่ะคุณปัญญาคะ
อ่ากระสุนเจลนะครับ แล้วมันก็จะมีกรวย มีกรวยสำหรับเติมกระสุนเจลด้วย
ค่ะล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค เติมเสร็จแล้ว ปิดฝา อ่ะ ทีนี้เราก็มาลองยิงเปิดสวิตช์ อ่า ลองดูนะครับ ดูที่กล่อง อ่า เห็นไหม แล้วกระสุนมันก็จะแตก ถ่ายให้ดู เห็นไหม ยิงแล้วมันก็จะแตกครับ อ่า แล้วมันก็จะมี มีตัวนี้ด้วยเลเซอร์ อ่า ดึงกระดาษนี่ออก แล้วก็เปิดสวิตช์ มันก็จะมีไฟ อ่า เห็นไหมแล้วก็ยิง อ่า เห็นไหมครับ อืม โอเค ทีนี้มี มี มันก็จะมีขาตั้งใส่ให้ด้วย อ่า ซึ่ง ซึ่งสำหรับเอาไว้ เล็งยิงได้เลย ออกกระสุนหมดแล้ว ลืมไปใส่น้อย
ตัวผู้ต้องหานั้น
โอเคครับ แค่นี้ครับ
นะคะมี